สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 785 ค่ะ ประจำเช้าวันพุธที่ 11 เดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 20 รายการค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทนะคะ 1 องค์ 300 บาทจ้ะ ถ้ารับ 2 องค์ 500 บาทนะคะ ชอบถูกใจรายการไหนค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆค่ะน้องฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆค่ะ 1 วันน้องมาเจอพี่ๆ2รอบนะคะ เป็นรอบเช้าแล้วก็ รอบเย็นค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ รายการที่1ของเช้าวันพุธจะเป็นสมเด็จเก่านะคะ สมเด็จเก่าจ้ะ เนื้อออกสีดำๆนะคะตรงนี้ รายการต่อไปเป็นรายการที่2ค่ะ รายการที่2เป็นสมเด็จปกโพจ้ะ สมเด็จปกโพนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่2จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่3นะคะ รายการที่3จ้ะ เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อสีเขียวนะคะ สมเด็จเนื้อหยกเขียวจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะ พร้อมใช้งานจ้ะ ด้านหลังนะคะ มองเห็นมวลสารชัดเจนนะคะพี่ขา รายการที่3ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4หลวงพ่อปานจ้ะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่5ค่ะ รายการที่5เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ วัดโคสิตารามนะคะ เนื้อออกสีดำจ้ะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่5 รายการต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่6พระผงสุพรรณจ้ะ พระผงสุพรรณรายการที่6นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7พระนางพญานะคะ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงจ้ะ รายการที่ 7 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 รูปหล่อพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันค่ะ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะคะ รายการที่ 8 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 พระกริ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะคะ พระกริ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบารายการที่ 9 ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นพระกรุวัดเก่งจีนนะคะ เป็นเนื้อชินค่ะพี่ขา ปางลำพึงนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ พระกรุวัดเก่งจีนค่ะ ปางลำพึงนะคะพี่ค่ะรายการที่ 10 จะเป็นเนื้อชินนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะ 11 หลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะคะ ปี 2517 ค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองจ้ะ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ รายการที่ 11 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 12 ค่ะ 12 หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ หลังยัน4ค่ะ ปี 2467 นะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 ค่ะ 13 หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามจ้ะ รายการที่ 13 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะ 14 หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพนจ้ะ อุดรธานีค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 14 นะคะ ปี 2514 จ้ะ หลวงปู่ขาวนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ 15 หลวงพ่อเพชรจ้ะ ปี 2521 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะคะ หลวงพ่อเพชรจ้ะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อสาครนะคะ วัดพร้าวจ้ะ พิจิตรค่ะพี่ขา หลวงพ่อเพชรหลังหลวงพ่อพร้าวนะคะ รายการที่ 15 ต่อไปเป็นรายการที่ 16 ค่ะ 16 หลวงพ่อจาดค่ะ เหรียญบัวคว่ำหลวงพ่อจาดนะคะ ด้านหลังเป็นพระปิดตาจ้ะ รายการที่ 16 นะคะ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 ค่ะ 17 เป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ปี 31 จ้ะ พระพรหมปัญโยนะคะ หลวงปู่ดู่จ้ะ ปี 31 นะคะ หลวงปู่ดู่วัดสแกจ้ะ หลังยันเศรษฐีนะคะ หลวงปู่ดู่รายการที่ 17 ค่ะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่ 18 นะคะ 18 จอบใหญ่หลวงพ่อเงินจ้ะ วัดบางคลานนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 เหรียญเสือเพ่นหลวงพ่อสุด วัดกาหลงจากปี 17 ค่ะ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อสุดรายการที่ 19 ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 20 นะคะ 20 เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ โอเคค่ะ ครบแล้วค่ะพี่ๆค่ะทั้ง 20 รายการนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีค่ะพี่ๆค่ะ 084 ค่ะ 7211933 จ้ะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ